ครับไอติมกะทิสด ไหมเจ๊ปู
ลองอันเนี้ย
ไอติมกะทิสดเจ๊ปูนะครับ อยู่ในเส้นอะไรนะ ทาง
ถนนแม่ลำพึง
ถนนแม่ลำพึงหาดแม่ลำพึงเป็นญาติของแฟนผมเองครับ
ญาติน้องบัว
นี่มี อันนี้ทำมาจากกะลา มะพร้าวนะครับเอากลับบ้านได้เลย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> แล้วก็มี prop เยอะมาก นี่มี prop เพียบเลยไหม
อ่า
อันนี้
ใส่อะไรก็ได้ใส่
นี่ครับอันนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสีเขียวก็คือข้าวเหนียวอมฤต กินแล้วมีพลัง อันนี้สับปะรด
นี่ค่ะ
ตังค์ให้เขา
นี่ก็
พันนิด
อันนี้คือพ่อค้า
ไม่ค่ะ
อ๋อไหม
โอนตังค์
มือสั่นนะ
ทำไมอ่ะ
ให้แม่ตักเครื่องแม่ตักสวยกว่า
เฮ้ย ไม่เป็นไร
แม่ตักเครื่อง
นี่ครับเราจะสั่งไอติมนี่เอาทุกอย่างเลยนะ เอาทุกอย่างเลย เอา3 ลูกพอนะ3 ลูกพอแล้วก็ใส่พ็อปทุกอย่างเลย
อันนี้ข้าวเหนียว อันนี้สับปะรด ลูกตาล
ลูกตานี่อะไรเฉาก๊วย
เรียกว่า
เฉาก๊วย นี่อะไร นี่พุทราฟักทอง
พุทรา
ชาไข่มุกเผือก
มัน
มันข้าวโพด ลูกเดือย ถั่ว เหลือง เดี๋ยวเราใส่ทุกอย่างเลยครับ
เนี่ยค่ะนี่คือแม่ค้านะคะ
ข้าวเย็นไม่ต้องกิน นี่แม่ค้านะ โอ้ไม่กล้า
ค่าโอนไม่ต้องเอาไว้มาซื้อไอติมบ่อยๆ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
นี่ค่ะแม่ค้าเจสปอร์ต
เอาพาเพื่อนมากินไอติม
ครับครบยัง
ครบแล้ว100
แบบบรรจุกล่องโฟมก็มีนะ เพราะว่าเรา ถ้าบรรจุกล่องโฟมเนี่ย เราจะใช้กลับบ้าน ห้ามกินที่นี่นะ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน อะไรวะ
ถูกเขา มันเยอะจังวะ
ครบยัง อ้าวครบแล้ว ขอช้อนกะลาขอช้อนกะลา นี่คือช้อนกะลา <laughs>
นี่น่ากินมาก
นี่คือ ไอติมเรือใบ ไป
พี่บุ้งเอาไซส์ถ้วยกะลา
โอเคมา
ข้าวเหนียวกับ
เดี๋ยวเราไปนั่งกัน
ข้าวโพด
ตัวลมไหม
เอาลมอย่างเดียวไปเลย
ไป นั่งกัน นี่คือทะเล หาดแม่ลำพึงครับ ตรงนี้เรียกอาหาดแม่ลำพึง มีที่นั่งด้วยชิงช้าสวรรค์
คือพ่อกินแล้วไม่รอแล้ว
นี่คือพ็อปทั้งหมด10 อย่าง กินแบบไม่ต้องกินข้าวเย็นกันเลยนะ โอ้อร่อยมาก ไอติมไม่ได้หวานมากนะ เพราะว่าเขาใช้กะทิสด แบบว่าเยอะ มันจะเป็นแบบรสชาติแบบมันๆ
บอกเส้นทางมาด้วยเอามากิน
เส้นทางแม่ลำพึงทางไปบ่อทางหลังก็ได้
หาดแม่ลำพึง
ก่อนถึงอบจ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
แม่ค้าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> อ่า
แสบแก้วหูค่ะ
อ๋อ เย็น
นี่ของกระปุง
โอเค
ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยเนี่ย อิ่มแล้ว
อ้าม
นี่แหละ
ไม่รู้ อืมอร่อยไหม
ไม่ไปขายร้านแล้วปัว
เดี๋ยวเอารถให้โทรศัพท์ผมด้วยนะ